สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดคลื่นคุยข่าวค่ะคุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันกันธยาพรเนชรัตน์รับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะคะสำหรับในวันนี้นะคะเราก็มีเรื่องราวข่าวสารมากมายดีๆที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยค่ะเรื่องราวแรกนะคะทางด้านของนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีและคณะนะคะได้เยี่ยมชมบูธผลไม้ตามฤดูกาลและผลไม้แปรรูปและร้านค้าที่ได้รับเครื่องหมายไทยซีเล็คและร่วมกิจกรรมรณรงค์การรับประทานผลไม้ไทยตามฤดูกาลโดยมีทางด้านของนายมนสิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีนางอรมนทรัพย์ทวีธรรมอธิบดีกรมพัฒนาธุรกิจการค้านายวิทยากรมณีเนตรอธิบดีกรมการค้าภายในผู้ประกอบการร้านอาหารไทยซีเล็คเข้าร่วมในครั้งนี้นั่นเองนะคะซึ่งทางด้านของนายจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้เปิดเผยว่านายกรัฐมนตรีได้เยี่ยมชมกิจกรรมต่างๆพร้อมกับได้มอบป้ายตราสัญลักษณ์ไทยซีเล็คแก่ร้านอาหารไทยในจังหวัดจันทบุรีจำนวน3รายค่ะได้แก่ 1. ครัวมณีจันทร์ที่นำเสนอมัสมั่นทุเรียนยำสลัดสุมาลีและทุเรียนเชื่อมนะคะ 2. ร้านจันโภชนาสาขามหาราชที่นำเสนอแกงเผ็ดเป็ดย่างเงาะยำมังคุดผัดกระวานปลากระพงส้มตำทุเรียนและร้านที่3นั่นก็คือร้านรัตนบุรีค่ะนำเสนอในเรื่องเกี่ยวกับข้าวเหนียวทุเรียนหมูชมวงที่ได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดอาหารพื้นบ้านอันดับ1ของจังหวัดจันทบุรีอีกด้วยนั่นเองนะคะโดยทางด้านของนายกรัฐมนตรีนะคะก็ได้กล่าวชื่นชมร้านอาหารที่ได้รับตราสัญลักษณ์ไทยซีเล็คนะคะซึ่งจังหวัดจันทบุรีนั้นได้มีวิธีการปรุงอาหารให้ได้รสชาติออกมาในแบบไทยแท้ๆนอกจากนี้ก็ยังได้ลองชิมอาหารที่นำเอาผลไม้ของดีของอร่อยภาคตะวันออกมาประกอบการปรุงอาหารให้ได้อาหารที่แปลกใหม่และมีรสชาติที่อร่อยเป็นเอกลักษณ์การนำเสนอเอาผลไม้มาดัดแปลงทำเป็นอาหารประเภทต่างๆจะช่วยเพิ่มมูลค่าให้แก่ผลผลิตอีกด้วยนั่นเองนะคะก็ขอเชิญชวนคนไทยนะคะทานผลไม้ไทยกันเยอะๆซึ่งในปีนี้ผลไม้ไทยออกผลผลิตมากนะคะเพราะว่าจากสภาพอากาศที่เอื้ออำนวยในช่วงของติดดอกเลยเป็นโอกาสที่สำคัญนะคะที่เรานั้นจะช่วยกันส่งเสริมผลไม้ไทยอีกด้วยนั่นเองนะคะสำหรับตราสัญลักษณ์ไทยซีเล็คนะคะกระทรวงพาณิชย์ก็ได้ดำเนินการส่งเสริมการพัฒนาศักยภาพการตลาดและความสามารถในการแข่งขันของธุรกิจร้านอาหารไทยผ่านตราสัญลักษณ์ไทยซีเล็คค่ะพร้อมกับสโลแกนอาหารไทยต้องไทยซีเล็คค่ะเพื่อที่จะเชื่อมโยงการค้าจากภายนอกสู่ท้องถิ่นกระจายรายได้และเสริมความเข้มแข็งให้กับผู้ประกอบการในท้องถิ่นซึ่งปัจจุบันมีร้านอาหารที่ได้รับตราสัญลักษณ์ไทยซีเล็คจำนวน 496 ร้านทั่วประเทศนั่นเองนะคะซึ่งก็ช่วยสร้างโอกาสทางการตลาดและก็รับรองคุณภาพรสชาติไทยแท้ซึ่งช่วยยกระดับมาตรฐานคุณภาพร้านอาหารไทยและเพิ่มโอกาสทางตลาดอีกด้วยนั่นเองนะคะและสำหรับข่าวต่อไปนะคะที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังค่ะทางด้านของนายจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะได้เปิดเผยว่ารัฐบาลภายใต้การนำของนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้ให้ความสำคัญกับการแก้ปัญหาการละเมิดลิขสิทธิ์ทุกประเภทมาอย่างต่อเนื่องนะคะในการกวาดล้างสินค้าไม่ได้คุณภาพสินค้าปลอมและเป็นการดำเนินการที่สอดคล้องกับพันธกรณีภายใต้กรอบองค์การการค้าโลกที่ประเทศไทยเข้าเป็นสมาชิกนั่นเองค่ะโดยทางด้านของพลตำรวจตรีทัศภูมิจารุปัตย์ผู้บังคับการปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจหรือว่าบก.ปอส.นะคะได้รายงานว่าตำรวจปอส.นั้นได้เปิดมาตรการปูพรมกวาดล้างโกดังสินค้าปลอมในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครโดยสามารถจับกุมผู้ต้องหารายสำคัญได้2คนค่ะนั่นก็คือนายเจียเซียนและนายหางสัญชาติจีนในข้อหามีไว้เพื่อจำหน่ายซึ่งสินค้าที่มีเครื่องหมายการค้าปลอมเครื่องหมายการค้าของบุคคลอื่นที่ได้จดทะเบียนไว้แล้วในราชอาณาจักรตามพรบเครื่องหมายการค้าพ.ศ. 2534 และหรือเอาซื้อรูปรอยประดิษฐ์หรือข้อความใดๆในการประกอบการค้าของผู้อื่นมาใช้หรือทำให้ปรากฏชื่อสินค้าเพื่อให้ประชาชนนั้นหลงเชื่อว่าเป็นสินค้าหรือการขายของผู้อื่นนั้นตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 272 นะคะการจับกุมดังกล่าวก็สามารถตรวจยึดของกลางนะคะรวมกว่า 80,000 ชิ้นมูลค่าความเสียหายมากกว่า 52 ล้านบาทแยกเป็นประเภทได้ดังนี้นะคะ 1. สินค้าประเภทอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เคสโทรศัพท์วิทยุสื่อสารหลอดไฟและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์จำนวน 2,954 ชิ้น 2. สินค้าอุปโภคบริโภคจำนวน 73,817 ชิ้น 3. สินค้าแบรนด์เนมนะคะจำนวน 1,452 ชิ้นค่ะนอกจากนี้นะคะก็ยังได้ตรวจยึดอุปกรณ์โทรศัพท์และก็เครื่องคอมพิวเตอร์นะคะมาตรวจสอบในเรื่องของเส้นทางการนำเข้าสินค้าบัญชีธนาคารผู้รับประโยชน์เพื่อที่จะขยายผลต่อไปกว่าอีก 12 เครื่องนั่นเองค่ะโดยทางด้านของนายจิรายุนะคะได้กล่าวว่าสำหรับสถานการณ์ที่สำนักงานผู้แทนการค้าสหรัฐอเมริกานะคะได้ประกาศสถานการณ์คุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญาของประเทศคู่ค้ารายสำคัญภายใต้กฎหมายการค้าสหรัฐมาตรา 301 พิเศษประจำปี 2518 โดยคงสถานะไทยอยู่ในบัญชีประเทศที่ต้องจับตามอง ปัจจุบันกรมทรัพย์สินทางปัญญาเตรียมชี้แจงสหรัฐถึงการพัฒนาและการดำเนินการตามแผนงานด้านทรัพย์สินทางปัญญาเพื่อผลักดันให้ไทยหลุดจากทุกบัญชีแม้ว่าสหรัฐนั้นยังคงสถานะไทยอยู่ในบัญชีประเทศที่ต้องจับตามองนะคะแต่ก็ได้ชื่นชมการดำเนินการคุ้มครองและป้องปรามการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาของไทยโดยเฉพาะการแก้ไขปรับปรุงกฎหมาย2ฉบับนะคะนั่นก็คือกฎหมายลิขสิทธิ์และกฎหมายสิทธิบัตรรวมไปถึงการกำกับดูแลองค์กรจัดเก็บค่าลิขสิทธิ์ที่ได้ดำเนินการตามหลักปฏิบัติที่ดีในการบริหารการจัดเก็บค่าลิขสิทธิ์เพลงใช้เครื่องหมายรองรับ CMO รวมไปถึงการบูรณาการหน่วยงานของไทยในการป้องปราบปรามการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาอีกด้วยนั่นเองค่ะรัฐบาลนะคะได้เร่งบูรณาการการทำงานกับทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นสำนักงานตำรวจแห่งชาติกรมทรัพย์สินทางปัญญาเพื่อขจัดปัญหาสินค้าและละเมิดลิขสิทธิ์รวมทั้งปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติที่แทรกซึมผ่านระบบเศรษฐกิจและกฎหมายไทยเพื่อให้ไทยหลุดออกจากบัญชี Watch List นะคะได้โดยเร็วนั่นเองค่ะทั้งนี้นะคะรายงานที่ส่งมายังคณะทำงานพบว่ามีเจ้าหน้าที่ของรัฐในหลายส่วนเข้าไปพัวพันในการรับสินบนจากผู้นำเข้าผู้ขายและการขายสินค้าผ่านออนไลน์จนสามารถเปิดขายได้ตามร้านค้าตามเว็บไซต์ทั่วไปเป็นจำนวนมากค่ะซึ่งบัญชีดำของเจ้าหน้าที่รับสินบนจะถูกดำเนินการต่อไปทั้งนี้หากพบเห็นการจำหน่ายสินค้าที่มีเครื่องหมายการค้าปลอมสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์หรือเจ้าหน้าที่รับสินบนแจ้งเบาะแสได้ที่สำนักนายกรัฐมนตรีโทรศัพท์หมายเลข 1111 หรือส่งจดหมายมาที่เสียงจากใจไทยคู่ฟ้าเลขที่ 1 ทำเนียบรัฐบาลกรุงเทพมหานคร 10300 และจิรายุ 9000@gmail.com นั่นเองนะคะ และสำหรับข่าวต่อไปนะคะที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังค่ะทางด้านของนายจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะได้เปิดเผยว่ารัฐบาลภายใต้การนำของนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีนั้นได้ให้ความสำคัญสูงสุดกับการเสริมสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันของผู้ประกอบการไทยในเวทีโลกโดยเฉพาะในช่วงที่เศรษฐกิจโลกมีความผันผวนและการแข่งขันทวีความเข้มข้นยิ่งขึ้นโดยเมื่อวันที่ 7 พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะนายกรัฐมนตรีนั้นได้มีข้อสั่งการให้ในที่ประชุมหัวหน้าส่วนราชการระดับกระทรวงหรือเทียบเท่าครั้งที่ 4/2518 ค่ะซึ่งก็ได้มอบหมายให้กับทุกหน่วยงานทบทวนเงื่อนไขการส่งเสริมการลงทุนอย่างรอบด้านเพื่อให้ภาคเอกชนไทยโดยเฉพาะ SME มีความพร้อมรับมือกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วและสามารถเติบโตอย่างยั่งยืนในระยะยาวค่ะโดยล่าสุดนะคะที่ประชุมคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือว่าบอร์ด BOI นะคะได้เห็นชอบ มาตรการส่งเสริมศักยภาพของผู้ประกอบการไทยเพื่อรองรับโลกยุคใหม่ ซึ่งก็มีรายละเอียดใน 4 มาตรการย่อยดังนี้นะคะ 1. เพิ่มสิทธิประโยชน์เพื่อที่จะกระตุ้นการปรับปรุงประสิทธิภาพของ SME ไทย โดยสนับสนุนให้มีการลงทุนในเทคโนโลยีใหม่ เช่น ระบบอัตโนมัติ การประหยัดพลังงาน และการยกระดับมาตรฐานสากลเพื่อที่จะรองรับอุตสาหกรรมแห่งอนาคต โดยเพิ่มสิทธิประโยชน์ทางเศรษฐกิจจากเดิมยกเว้นภาษีเงินได้ 3 ปี ในวงเงินไม่เกิน50%ของเงินลงทุน ในการปรับปรุงประสิทธิภาพ ปรับเพิ่มขึ้นเป็นยกเว้นภาษีเงินได้ 5 ปี ในวงเงิน100% นั่นเองค่ะ 2. งวดการส่งเสริมกิจการที่อาจมีปริมาณผลิตเกินความต้องการ หรือกิจการที่มีความเสี่ยงต่อมาตรการการค้าของสหรัฐนะคะ แล้วก็ประเทศอื่นๆค่ะ อย่างเช่น กิจการการผลิตเซลล์แสงอาทิตย์ แบตเตอรี่ตะกั่ว กรด อุปกรณ์เสริม และอุปกรณ์แต่งรถยานพาหนะ กิจการตัดเหล็กโลหะ กิจการคัดแยกวัสดุที่ไม่ใช้แล้วกรณีตั้งนอกนิคมอุตสาหกรรม และไม่มีกระบวนการรีไซเคิลค่ะ นอกจากนี้นะคะยังงดส่งเสริมกิจการเหล็กขั้นปลาย เพิ่มเติมจากเดิมนะคะ ได้แก่กิจการผลิตเหล็กทรงยาวทุกชนิด เหล็กทรงแบน เฉพาะเหล็กแผ่นรีดร้อนนะคะ และเหล็กแผ่นหนา และก็ท่อเหล็กชนิดต่างๆ นั่นเองค่ะ 3 นะคะ เพิ่มความเข้มข้นในการพิจารณากระบวนการผลิตที่เป็นสาระสำคัญ โดยต้องมีกระบวนการผลิตที่มีสาระสำคัญ เปลี่ยนแปลงวัตถุดิบหลักให้เกิดมูลค่าเพิ่มอย่างแท้จริง เช่น ชิ้นส่วนยานยนต์ เครื่องใช้ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ ผลิตภัณฑ์โลหะ และอุตสาหกรรมเบา รวมไปถึงมีการแปรสภาพวัตถุดิบหลักเป็นผลิตภัณฑ์อย่างเพียงพอ เช่น มีการเปลี่ยนพิกัดศุลกากรอย่างน้อยในระดับ 4 หลัก เพื่อให้การผลิตเพื่อส่งออกของไทยเป็นที่นิยมและเกิดประโยชน์ต่อประเทศชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ 4. ปรับเงื่อนไขการจ้างงานบุคลากรต่างชาติ เพื่อสมดุลแรงงานไทยต่างชาติ โดยกิจการที่มีพนักงานตั้งแต่ 100 คนขึ้นไป จะต้องมีการจ้างบุคลากรไทย ไม่น้อยกว่า70%ของการจ้างงาน พร้อมกำหนดรายได้ขั้นต่ำของชาวต่างชาติ หรือว่าที่ขอวีซ่าและใบอนุญาตทำงาน เช่น ผู้บริหารต้องมีรายได้อย่างน้อย 150,000 บาทต่อเดือน และผู้เชี่ยวชาญ 50,000 บาทต่อเดือนค่ะ ทั้งนี้นะคะ เพื่อป้องกันการแย่งงานคนไทย และส่งเสริมการถ่ายทอดองค์ความรู้ภายในประเทศนั่นเองค่ะ โดยทางด้านของนายจิรายุนะคะได้กล่าวต่ออีกว่ามาตรการเหล่านี้นะคะ ก็ได้สะท้อนถึงความมุ่งมั่นของนายกรัฐมนตรีในการยกระดับเศรษฐกิจไทย ให้สามารถแข่งขันในเวทีโลกได้อย่างยั่งยืนค่ะ โดยเฉพาะการสร้างสภาพแวดล้อมการลงทุนที่เอื้อต่อการเติบโตของภาคเอกชน และการรักษาสมดุลทางเศรษฐกิจในประเทศ ซึ่งที่ผ่านมานะคะ รัฐบาลได้ผลักดันการปฏิรูป กลไกส่งเสริมการลงทุน เร่งการปรับตัวของ SME การดึงดูดนักลงทุนต่างชาติ รวมไปถึงการสร้างโอกาสการจ้างงานที่เป็นธรรมให้กับแรงงานไทยอย่างต่อเนื่องค่ะ ซึ่งล้วนเป็นองค์ประกอบสำคัญที่ช่วยเสริมฐานรากเศรษฐกิจของประเทศให้เข้มแข็งในระยะยาวอีกด้วยนั่นเองนะคะ และสำหรับในวันนี้นะคะ ขอปิดท้ายรายการเปิดขึ้นคุยข่าวด้วยบทเพลงตามรอยความดี แต่งคำร้องและทำนองโดยปิติลิ้มเจริญ เรียบเรียงโดยสลาวุธเลิศปัญญานุช ขับร้องโดยศิลปินชั้นนำของเมืองไทย จัดทำโดยคณะกรรมการฝ่ายประชาสัมพันธ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้คนไทยทั้งประเทศ ร่วมใจกันทำความดี ตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขอเชิญรับฟังค่ะ
จากต้นไม้ต้นหนึ่งที่ใครคนหนึ่งเคยปลูกไว้ วันนี้ได้เติบใหญ่ ออกผล
แต่เคยรู้บ้างไหมว่ายังมีใครอีกคน ที่ยังคงรดน้ำพรวนดินทุกคืนวัน
เฝ้าคอยก้าวตามรอยความดีเรื่อยไป ไม่ว่าใครจะเห็นหรือไม่ไม่สำคัญ
ไม่เคยละทิ้งที่เคยตั้งปณิธานจะสืบสานรักษาต่อยอดต่อไป
และหากสองมือส่งต่อให้อีกร้อยมือจับมือ60 ล้านมือร่วมมือให้เป็นหนึ่งใจ
ต้นไม้ก็คงสวยงามเติบโตมั่นคงยิ่งใหญ่สมพระทัยในหลวงของเรา
และใต้ธงไตรรงค์ของไทยที่ยังร่มเย็นดีอย่างนี้ ก็เพราะมีจุดเหนี่ยวดวงใจ ถ้าลองมองให้ซึ้งค่อยๆดูจะเข้าใจว่าใครยังยืนเคียงข้างคนไทยทุกๆคน
เฝ้าคอยก้าวตาม รอยความดีเรื่อยไป ไม่ว่าใครจะเห็นหรือไม่ไม่สำคัญ
ไม่เคยละทิ้ง ที่เคยตั้งปณิธานจะสืบสานรักษาต่อยอดต่อไป
และหากสองมือส่งต่อให้อีกร้อยมือจับมือ60 ล้านมือร่วมมือให้เป็นหนึ่งใจ ต้นไม้ก็คงสวยงามเติบโตมั่นคงยิ่งใหญ่สมพระทัยในหลวงของเรา พวกเราต่างคนพร้อมใจโน้มถวายพระพรให้พระองค์ ทรงพระเจริญ
และหากสองมือส่งต่อให้อีกร้อยมือจับมือ60 ล้านมือร่วมมือให้เป็นหนึ่งใจ
ต้นไม้ก็คงสวยงามเติบโตมั่นคงยิ่งใหญ่สมพระทัยในหลวงของเรา
และทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวข่าวสารดีๆที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังในช่วงรายการเปิดคลื่นคุยข่าวค่ะหากคุณผู้ฟังท่านใดสนใจรับฟังรายการเราย้อนหลังรับฟังได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast ดิฉันกันทิยาพรเนตรชัยรัตน์รวมถึงทีมงานรายการทุกท่านต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
กองทัพเรือร่วมกับสภากาชาดไทย กำหนดจัดการแสดงกาชาดคอนเสิร์ตครั้งที่ 51 ปีพุทธศักราช 2568 มีชื่อชุดการแสดงว่า Sea of Love ในวันจันทร์ที่ 9 มิถุนายน และวันอังคารที่ 10 มิถุนายน 2568 เวลา 19:30 น.ณ ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย ขอเชิญชมการแสดงและร่วมสมทบทุน โดยเสด็จพระราชกุศล บำรุงสภากาชาดไทย ทั้งนี้ผู้บริจาคสามารถนำใบเสร็จรับเงินไปลดหย่อนภาษีได้ เราช่วยกาชาด กาชาดช่วยเรา
เสียงนี้ มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน 1669 ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย
ฉันมีสิทธิ์ คุณมีสิทธิ์ เราต่างก็มีสิทธิ์ และต้องเคารพสิทธิ์ของกันและกัน เพราะศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ สิทธิเสรีภาพ และความเสมอภาคของบุคคล ย่อมได้รับความคุ้มครอง หากถูกละเมิดหรือพบเห็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน อย่านิ่งดูดาย ร้องเรียนได้ที่สำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ สายด่วน 1377 เพราะสิทธิมนุษยชนเป็นเรื่องของทุกคน